เราในฐานะผู้บริหารสภาเกษตรกรแห่งชาตินะครับ เราก็เพิ่งได้รับเลือกตั้งกันเมื่อครบเมื่อวันที่ สิบเจ็ด นะครับที่ผ่านมานะครับ ก็อยากจะนำเรียนว่าทิศทางการบริหารงานของสภาเกษตรกรแห่งชาตินะครับ เราจะเอา เกษตรกร เป็นที่ตั้งนะครับ วันนี้ปัญหาเกษตรกรทั้งหมดนะครับ จะต้องอยู่ในสภาเกษตรกรแห่งชาติ ถามว่าวันนี้สภาเกษตรกรแห่งชาติจะรู้ได้อย่างไร เพราะเรามีเครือข่ายก็คือสภาเกษตรกรจังหวัดนะครับ ผมได้คาดหวังกับพี่น้องเกษตรกร ผู้บริหารระดับจังหวัดนะครับ ว่าเราจะต้องทำงานควบคู่กับพี่น้องประชาชน ที่อยู่ทางบ้านนะครับ เกษตรกรแห่งชาติเนี่ยได้จัดเชิงบูรณาการในการ ถอดบทเรียนนะครับ เรื่องเลือกตั้งที่ผ่านมานะครับ ก็วันนี้นะครับเป็นภาคที่สามนะครับ เราได้ดำเนินการมาทั้งหมดสี่ภาคนะครับ ก็จะนำเรียนกับนักข่าวว่าวันนี้นะครับ การถอดบทเรียนเนี่ยก็เหมือนกันเราไปเยี่ยมเยียนพี่น้องทั่วประเทศนะครับ ซึ่งจะนำปัญหาไปสู่รัฐบาลนะครับ ก็วิงวอนว่าวันนี้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรนะครับ จะต้องได้รับการแก้ไข
เจ็ดจังหวัดภาคเหนือ และผู้มีเกียรติทุกท่าน การเลือกสมาชิกสภาเกษตรกรแห่งชาติ ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านได้เดินทางมาเยี่ยมเยือนจังหวัดเชียงใหม่ในครั้งนี้ ผมขอให้การประชุมในครั้งนี้ประสบความสำเร็จ บรรลุตามเป้าหมายและวัตถุประสงค์ทุกประการ และหาก
การเลือกตั้ง สมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดและการเลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรแห่งชาติ สำหรับนำไปปรับปรุงและพัฒนาแนวทางการจัดการเลือกตั้งในครั้งถัดไป ซึ่งสำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติจะต้องดำเนินการทุกสี่ปี และเพื่อเป็นข้อมูลสำหรับการจัดทำรายงานผลการจัดการเลือกตั้ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้แก่ ท่านนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีสำนักงบประมาณและหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง อีกทั้งนี้นอกจากได้รับความกรุณาจากท่านประธานบรรยายพิเศษเกี่ยวกับแนวทางการขับเคลื่อน งานของสภาเกษตรกรแห่งชาติ ให้อย่างเพื่อประโยชน์ของเกษตรกรอย่างแท้จริงแล้ว ยังมีการเสวนาและอภิปรายแสดงความคิดเห็นจากรองประธานสภาเกษตรกรแห่งชาติ ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดสมาชิกสภาเกษตรกรแห่งชาติประเภทตัวแทนองค์กรเกษตรกรประเภทผู้ทรงคุณวุฒิและการบรรยายจากอดีตเลขาธิการแห่งชาติ รวมทั้งมีการแบ่งกลุ่มระดมความคิดเห็นจาก สรุปผลและ ในการเสนอแนะครั้งนี้อีกด้วย
วันนี้ ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นเกียรติ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการบูรณาการเครือข่ายความร่วมมือ การจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัด และการเลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรแห่งชาติ ในกิจกรรมการถอดบทเรียนการเลือกตั้งเพื่อเดินหน้าสู่ความยั่งยืน ภายใต้บทบาทสภาเกษตรกรแห่งชาติในวันนี้ การถอดบทเรียน ในการจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัด และการเลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรแห่งชาติ นับว่าเป็นเรื่องสำคัญยิ่ง เนื่องจากฝ่ายสำนักงานจะต้องทำการดำเนินงานเพื่อจัดการเลือกตั้งทุกสี่ปี ตามวาระของสภาเกษตรกรจังหวัดและสภาเกษตรกรแห่งชาติจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม ท่าน ในระดับชาติจำนวน หนึ่งร้อย ท่าน ขั้นตอนและระยะเวลาค่อนข้างยาวนาน ดังนั้นพวกเราจำเป็นต้องถอดบทเรียนเพื่อนำมาพัฒนาและปรับปรุง และแก้ไขต่อไป
ขอเสียงปรบมือด้วยครับทุกท่านครับ การลั่นฆ้องชัยทำให้
ของจังหวัดเชียงใหม่ก็อยู่ในระดับที่ สิบสี่ สิบเก้าจุดเจ็ดแปด
ตอนนี้ทางหน่วยงานราชการก็ประสานเรื่องของการทำสถานที่มีอยู่ประมาณสองร้อยไร่ค่ะ
พื้นที่งานแต่ละที่ดินมัน